สีดาสาลีเทิงกระรอกเทิงกัน แมงวันทองเจาะมีอยู่สามหนอเขาลุงมาเที่ยวก้อนละหญ้าหลายพี่น้องหญ้านั่นคือต้นผือหน่อยๆไหมโอ้ผักหวานปลาต้นนี้พี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องก็ได้ไปฝากพี่น้องฝาก FC นำทาง สวัสดีกันตอน9 โมงเช้าพี่น้อง ฟ้าครึ้มครึ้มพี่น้องมื้อนี้บ่แดดเลยบรรยากาศเป็นตาเฮ็ดงานแท้ๆว่า เบิ่งพุ่นเอา พุ่นฟ้าครึ้ม <laughs> บรรยากาศเป็นตาเฮ็ดงานเป็นตาตัดหญ้าแต่ว่าบ่ไหวพี่น้องลุงเฮ็ดตัดหญ้ามา2 มื้อติดต่อกันล้าหลายวันต่อไปมื้อนี้มันเป็นมื้อสุดท้ายได้ลุงมานะมันเป็นมื้อที่4แล้วเนาะสิเมื่อแล้ววันต่อไปเมื่อบ้านพูนขอนแก่นพี่น้องนี่หน้ามันอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเนาะ130 กิโล เอาก้อนสิเมื่อกับมันเลาะเบิ่งหน้าจะข้าวด้วยพี่น้องมันมีหยังเป็นจังไดนะมีหยังเป็นตะกินนะ โอ้หมักสีดาพี่น้องหมักสีดาสาลี ลุงบ่ได้มาห่อโอ้ยอันแม่งอันวันท้องไว้พี่น้องกินเนี่ยแต่เสียดายจังเด็ดลงน้ำกันให้มัน เน่าแมงวันท้องตาย นี่หน่วยนี่เพิ่นนี่ห่ออยู่นี่เดี๋ยวสิมาห่ออยู่ บ่มีเวลาสิเฮ็ดน้ำมันพ่อปานใดล่ะพี่น้องเอ้ยคนผู้เดียว เนี่ยเบิ่งหญ้าก็เต็มอยู่นี่ตัดบ่ทันแล้วจักเที่ย ตัดเอาคือเก่าเนี่ย สัวลุงมาหน้ามันกับแมงวันทองกินมัดนี่มักสีดาบักสาลี แมงวันทองลงแช่น้ำ นี่หน่วยบักใหญ่เห็นบ่นี่ เทิงกระรอกเทิงกัน แมงวันทองเจาะ โอ้แต่เสียดายนี่หน่วยน้อยจะสิมาห่ออยู่ นี่หน่วยหนึ่ง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่พี่น้อง โยนลงน้ำ ให้มันเน่า หน่วยน้อยกำลังเกิด นี่ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นเพียด้วยนี่ คนละพันธุ์กันแล้วเนี่ยต่อไปนี่ อันนี้มันน่าจะเป็นพันธุ์นั่นอีหยังเกาะ ที่เขานิยมกินกันนะ จำซื้อพันธุ์มักซีดาบ่ได้ <laughs> นี่ หลายอยู่ดอกน้อยๆจะได้มาห่ออยู่ค่อยเมื่อบานเนาะกลับมาแถวหน้ามันจะได้กิน ยังวันท้องจอเบิดกันมาห่อ นี่กับป้าไผ่ หน่อไม้ก็เกิดบ่ทัน <laughs> ตัด2-3 เที่ยต่อกัน ก็มีอยู่หรอกว่าเพิ่นซ้ำสิกินแต่ว่าก็จงไว้ซะไปให้มันเป็น ลำเนี่ย หน่อไม้ปลูกไม้เนี่ยปลูกปีกายนี่ นี่มีอยู่3 หน่อ จงให้เป็นลำมันแผ่ซะก่อน ปลูกไม้พี่น้อง มันบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้แผ่ เนี่ยมักสีดาบ่ได้ห่อ โอ้ยแห้งสิหมด กิมจูกิมจูเขาเอิ้น นี่สองหน่วยหนึ่ง สิมาห่ออยู่ มันรอเบิ่งเขาด้วยบัดนี้ เนี่ยเขาลุงมาเที่ยวก้อนละหญ้าหลายพี่น้องหญ้านั่นคือต้นผือหน่อยๆไหม ดอกเหลืองเออเฮ้อ มาข้าวนี่แหละดอกมันแก่แล้วมันยุบลงพี่น้อง เขาใกล้จะท่วมมันแล้ว เนี่ย พอดีดอกมันแก่ต้นมันแก่แล้วมันก็ เอียงลงมันออกไป ว่ามันสิเน่าแล้ว บาดนี้เขาโป้งขึ้นพี่น้องวันนี้ท่วม เขาเริ่มจะท่วมที่แรกลุงว่าจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ลุงบ่ได้อยู่ประจำก็เลยบ่ได้ตัดกลับมาข้าวนี่แล้วโอ้มันดีตัวนี่สันเด้ เลยสิเปลืองแห้งเลยสิบ่เปลืองแห้งบ่เปลืองน้ำมันเจ้าของสันเด้บาดนี้ เขาเริ่มสิ ท่วมขึ้นมาแล้วจะได้ลดระดับน้ำลงอีกพี่น้อง ให้น้ำมันต่ำกว่านี้แล้วลุงจะเอาปุ๋ยมาหว่าน รอบที่สองเนาะเขาเริ่มหนาขึ้นมาแล้วพี่น้อง คือดอกผือนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม ก็เอิ้นหญ้าหยังดอก อันเขียวๆพุ่นเอาสิซูมไปเบิ่งใกล้ๆ ใกล้ส่ำใด เนี่ยอันเขียวๆนี่มันเป็นหญ้าได้พี่น้องยุ่มนั่น เนี่ย ยุ่มเนี่ย มันเป็นหญ้า ทั้งเข่าทั้งหญ้าแกมกันอยู่ เอามันบ่ได้หลายก็พอได้กินก็เอาหลายพี่น้อง ตั้งแต่เข้าปีกายก็พอได้กินจักกระสอบอยู่ได้8กระสอบ <laughs> นี่ แถวนี้มันหญ้าหวายพี่น้องนี่จักมากได้ต้องหญ้าหวายนี่ มันอันหญ้ากำลังยุบลง เอาก็ปล่อยยุ่งเสียละพี่น้องทั้งเข่าทั้งหญ้าแกมกัน มองได้เป็นเข่าได้ก็เอาเกี่ยวเอาตัวหันมันเป็นหมากให้กินก็ได้ ยาก็ลุงบ่ใส่เพราะว่าลุงเงินอายุหลายแล้วเนาะยามันแพ้ ทั้งลุงเป็นโรคเบาหวานนำ แต่มันแพ้แล้วมันก็รักษายากดีบ่ดีรักษาบ่ได้ตายซ้ำติดเชื้อในกระแสเลือดที่ยังไปว่ากันไป อันนี้บ่เกิดเข่าบางเนี่ยเกิดน้อยๆก็ถือว่ามันหนาอยู่พี่น้องเข่า มันหังบ่แพ้เพราะว่ามันน้ำหลาย ทั้งหญ้าคุ้มหัวเดี๋ยวลุงสิลดระดับน้ำลง ให้มัน อันงามกว่านี้เอาปุ๋ยมาใส่ให้มันถ่วมหญ้าเนาะ หลายอยู่พี่น้องเขาหลายอยู่ ไปมาเบิ่งทางนี้ นี่อาทิตย์ก่อนลุงมาลุงก็ตัดหญ้าแล้วมันแท้ล่ะที่ลุงลงคลิปไปแล้ว ให้นี่แล้วมันอัศจรรย์หญ้าคักหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยังมันจังหญ้าหลายแท้เนี่ยมันสูงพี่น้องที่มันเป็นโน่น ลุงเอารถแมคโครมาปรับหรือปีกายนี่มันก็ ยังพันได้ดีปานใดมันยังโน่นอยู่สี่ทั้งพุ่นออกไปมันโน่นน้ำบ่ถึงกันล่ะหญ้ามันเกิด ไปสิพายางอ้อมไปเบิ่งทางนี้ เป็นยังไงหญ้าหลายจังใด สี่ทางนี้พอได้มาตัดอยู่หญ้าก็ได้นี่ถนนทางยางนี่ นี่พี่น้องกันงามๆเขียวๆนี่ นี่ตั้งแต่หญ้าเลยมาเต็มอยู่เลย เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ เข้าหน่อยก็ให้ที่ผ่านมาวันต่อไปนี่หญ้าหลายกว่านี่ซีกนี่มันโน่นพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆจักอันใดเป็นใบเขาจักอันใดเป็นใบหญ้าลุงว่ามันเป็นหญ้า หลายกว่าเขากันเถอะ เนี่ย งามๆนี่ มันโน่นพี่น้องซีกทั้งหมดนี่ไปนี่ มันโน่นแล้วมัน หญ้าเกิดเฮาหว่านเข้าแล้วบัดนี้ซั่วเข้าสิเกิดหญ้ามันเกิดก่อนจังซี่นะมันก็เลยท่วมเข้าซะ โอ้ลูกๆก็แล่นอารักขาพอ สามสหายสามนาง คอยเฮ็ดไปพี่น้อง ลุงผู้เดียวตัดหญ้าควบคุมหญ้าอยู่นี่ โอ้ผักหวานป่าต้นนี้พี่น้องสูงเลยงาม อายุ 3-4 ปีแล้วมั้งนี่ ปลูกไม้ต้นไม้ปลูกไม้เบิดละพี่น้องนี่ต้องมาตัดแต่งกิ่งให้มัน ร่มรื่นให้มันย่างง่ายก็นี่เป็นตะเบิงก็นี่อันนี้บ่ทันได้มาตัดแต่งกิ่งซีกดินเป็นของ หน้าไทยพี่น้องกันนี่เนี่ยอยู่คนละฝากหัวมันโน้มมาจะได้เอาเลื่อยมาตัดออก จะได้เอาเลื่อยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดต้นอันนี้ออก อันนี้ก็แค่ปลา เอาไว้ถ้าเฮ็ดห่มเอาไว้ถ้า กินดอกมันไปสั่นละพี่น้อง นี่ต้นนี้ใหญ่แล้วใกล้สิเป็นดอกแล้วมั้งนี่ <laughs> แค่ปลาเอามาปลูก แกมกันไปดิพี่น้องทั้งต้นยางนาเนี่ยทั้งต้นแดง ปลูกป่าขึ้นให้โลกพี่น้อง ขึ้นให้ธรรมชาติ โอ้ยมาอีต้นเขาเถอะเนาะบัดนี้หญ้าคักเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สีตั้งนี่ให้นี่ มีตั้งแต่หญ้าหลายกว่า ยางนากำลังเกิดลุงเอาเห็ดละโงกใส่อยู่เด้พี่น้องแต่ว่า ปลูกได้3 ปี 4 ปีแล้วเด้นี่ ได้ซ้ำนี่ คือบ่เห็นเห็ดละโงกออกหรอเหรอ เบิ่งของเขาอยู่ในคลิปเขาก็ยังเห็ดละโงกเหลืองเออเหอขาวจันพานแท้ของเจ้าของคือบ่มีออกให้เห็นนะ <laughs> จะเอาหมกจกมาขุดแล้วต้นนั้นยังก็เขาเอิ้นต้นฝรั่งไหมพี่น้องนะต้นสาบเสือ นะเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดจำๆแล้วมันก็โป่งขึ้นคือเก่าเนี่ย หญ้าหลายหญ้าหลาย มันโน่นคือลุงเว้ามาล่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ยน้ำพ่อเกียร์ๆนั่นเด้นี่ ผู้ใดมีวิธี ควบคุมหญ้าโดยบ่ใช้สารเคมีดีๆแนะนำนะพี่น้อง ต้นพะยุงต้น แดง ยางนากำลังใหญ่ ว้ายมันบ่มีเห็ดละโงกให้กินนะบ่เดี๋ยวนี้แหมก็ยังปลูกนั่นต้นตะเคียนนี่ต้นนี่ สูงไงแล้วเนี่ย ใส่เสื้อเห็ดไว้อยู่เด้ แต่บ่เห็นเกิดว่าเห็ดละโงกเห็ดต่างๆไหม หญ้าคาหญ้านี่ก็ฮกซีกนี่ก็ได้ เที่ยวนาเที่ยวนา เที่ยวนี่ล่าคักแล้ว เนี่ยซีกนี่ ต้นผักกระถินหน่อย หญ้าคานี่ก็ ลุงปลูกไว้ ต้นนี้ยังดอกเดี๋ยวซื้อมาแต่เขาก่อนหน่วยเหลืองๆมาพี่น้องเป็น อันผลไม้เมืองนอกปลูกไว้4 ปีแล้วดิเห็นไหม4 ปี5 ปีแล้วที่หนึ่ง ปลูกไว้นี่บ่ใหญ่ อันนี้ก็ลิ้นจี่ หญ้าท่วมคอเลย เถียงนาน้อยของลุงบ่เถียงนาน้อยค่อยรักเด้เถียงนาน้อยเศร้ามีแห้ง <laughs> โอ้ อันนี้ผักหวาน หลายต้นอยู่แล้วผักหวานลุงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ฟืนขนมาไว้ว่าสิเผาถ่านพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเผาบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขนเมื่อเฮ็ดฟืนแล้วละ เอาเครื่องตัดตัดเป็นท่อนๆแล้วก็สับเนี่ยลุงตัดไว้ว่าสิเผาถ่านตั้งแต่ปีกายนี่ เผาบ่เบิด มันเมื่อยไหมพี่น้องนี่เตาเผาถ่าน2 เตา จักเฮ็ดหยังได้เนาะผู้เดียวเฮ็ดบ่ไหว มาซีกนี้ก็หกหญ้า กล้วยตานี <laughs> มันเหมือนอายุไขมันแล้วมันขึ้นโค่นพี่น้องปลูกมาเป็น10 ปีแล้ว อันนี้ก็ต้นมักละมุดให้พี่น้อง สู้ชีวิตคัก ตะกี้มันก็มีแต่มันล่ะแหม่ บาดตะนี่อัน ย้ายเอาต้นไทรมาปลูก ประดับไว้นี่บ้านมันบ่มาตกแต่งกิ่งซั่นเด้บ้านเพิ่น บ่ว่าเพิ่นบ่มาอยู่บ้านหลังนี้เนาะบ่มานอนบ้านหลังนี้ที่แรกนอนบ้านหลังนี้ บ่ทันได้ไปสร้างหลังพุ่นมันดอกไป นอนอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดสวนหย่อมอยู่นี่ บาดได้บ้านหลังใหม่ทั้งพุ่นแล้วเพิ่นทั้งนี้บ่มาหัวซ่าเลยย้ายแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะใกล้สิ70ใกล้สิ80แล้ว <laughs> เฮ็ดบ่ไหว เป็นแล้วทางเข้ามาก เป็นหูอดลอดปานหมู่อันทางเข้าวัดป่า มาเบิ่งพี่น้องหมาก ลำไยแหม เก็บกินหลายเติบบ่ได้เนี่ย ยังอีกหลายอยู่ทั้งเทิงพุ่นน่ะ เอาซุ่มไปเบิ่ง เห็นไหมเก็บอีกอยู่ เก็บไปฝาก FC กันจงวันนี้กระลอกกินหมด แม่บ้านลุงมาหมู่บ้าน มื้อก่อนนี่ก็เก็บเอาไปหลายอยู่ ยังหลายอยู่มันอยู่สูงๆมันเอาบ่ถึงเด้หมู่นี่พูนทั้งพุ่น ไปพุ่น สิมันก็น่ามันแซ่บบ่เด้อนี่ กระลอก กินหมดบ่เนี่ยเอาไว้นี่ ปีนี้หน่วยบ่เสมอกันพี่น้องมีทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อย หวานดีด้วยล่ะ ลำไยบ่ได้ใส่ ปุ๋ยพี่น้อง ปลูกตามกระเยื่อมบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้พ่นสารเคมีหยัง อ้าวยังหยังล่ะ งาไม่หักติบ่ลางคนขี้ยานว่าพี่หลอก <laughs> บักนาวก็มี หลายหน่วยอยู่เด้ บักนาวแป้น ยัง รวนอยู่ใต้ต้นมันก็มีตัดไปหมดแล้ว นี่บักนาวต้นหนึ่งบักนาวแป้นนั่น บักนาวแป้นลุงซื้อมาจากกัน มันยังกระบันแพ้วไหม ดกดกเลยพี่น้องล้นเน่าถิ่มน้ำท่วมพุ่น ตั้งแต่ นี่ก็ยังหลายอยู่ทั้งเรื่องกินบ่หมดดอก ต้นมันเนื่องมันเอ็นลงบ่ได้ค้ำ เป็นพิจิตร โอ้ยบ่แม่น หน้าเป็นนั่นสมุทรสาครไหมบ้านแพ้ว หน่วยใหญ่เด้อน้ำหลายเปลือกบางในหน่อยๆอันนี้มักนาวอันไล่เมล็ดตายฮิตจีเนี่ยบ่ทันได้เป็นดอกอยู่ มันอยู่ห่มพี่น้องห่มเต็มอยู่นี่บ่นี่ห่มไผ่ห่มหยัง บ่ถึงแดดมันก็เลยบ่เป็นดอก เบิ่งบักหอยพี่น้อง บักหอย เชื่อดิทั้งสีทองทั้งสีบ่ทองเต็มอยู่นี่ เดี๋ยวลุงก็จะมาเก็บ ไปต้มไปอ้อมกินกับ ตำบักหุ่งให้แล้วเนี่ย แต่ว่ามาผู้เดียวสิบ่มีเวลาเฮ็ดกินดอก ต้องให้แม่บ้านเพิ่นมา เก็บให้เพิ่นแล้วเพิ่นอ้อม ปุ่นสาหน่อยหนึ่ง ปลาคักท่านบ่กินจักเที่ย เป็นปลาสวยงาม <laughs> เลี้ยงไว้เถอะเบิ่ง มันบ่มีผู้กินเลยพี่น้อง บ่มีผู้ใดฆ่าผู้ใดจับเนาะให้ลุงไปจับปลามาฆ่าลุงก็บ่ไป มีตั้งแต่คนบุญอยู่นำกัน เอาสิพาไปหาเก็บนำมากินมันเลาะบ้างแล้ว เนาะได้หยังเมื่อกินก็เอานั่นแหละสิเมื่อบ้านละ ได้หลายเติบพี่น้อง พ่อได้ไปฝากพี่น้องฝาก FC นำทาง เจ้าของจะเมื่อกินน้ำแดงจักหน่อยกินหลายบ่ได้เบาหวานสิขึ้น <laughs> ก็ยังหลายอยู่ทั้งๆพี่น้องพุ่นนะ ยังหลายอยู่เด้ เอาไว้ถ้าให้ยายให้ ผู้เพิ่นมาเลาะให้เลาะหน้าผู้อื่นกินน้ำแน่เนาะให้กระลอกกระแตมลปันกันกิน เบิ่งข้างล่างพี่น้อง เนี่ยคันบ่เก็บไปก็เบิ่งดูห้อยกระลอกกิน เต็มมันเอาไปเนี่ย กระลอกกิน เปลือกในเต็มเลยล่ะ ก็บ่ว่ากันดอกละว่ามันก็อยากเนาะ มันก็จะ ว่าของกินมันก็จะกินไปบ่จะว่าเฮาแพงดอก เอาก็จงไว้มันกินทั้งเทิงพุ่น คนกินแน่กระลอกกินแน่ไปซั่นละทั้งนก